Bagaimana juga tetap tampan.
Memang lagi tampan, kau memang lagi tampan, tampan tampan.
นั่นไงบอกแล้วไอ้แดงเขากินนิ่มๆเลย นี่เอ็งบ้าหรือเปล่ามาห้าข้าก็ตบเรียบ เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ อย่างนี้มันต้องขยี้ให้หนักขยี้ขยี้ อ้าวเฮ้ยใครจะหาไอ้เขียวแตกซะแล้ว พูดกี่ครั้งแล้วอารมณ์ตอนนี้ใครก็หยุดข้าไม่ได้ทั้งนั้น มีอีกไหมไอ้งามไส้ พี่ไม่ได้แพ้แต่พี่ออมให้ ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่ พี่บอกตรงๆนี่มันทางของพี่ชัดๆโอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก นี่บ้าหรือเปล่าฮะ มึงไปตายให้หนอนขึ้นตัวซะ ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน ทุย บ้ากูนึกว่าเจ๋ง นิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ แบบเนี้ยกูจะแทงให้มิดเลย ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้วจะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก <laughs> เด็กๆไปน้อง ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว อย่าดีกว่าไอ้น้อง พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น อุบะ นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ ไม่ขนามือพี่เลย <laughs> ทีหลังขอเก่งวันนี้หน่อยนะ <laughs> แม่มันจังหอมฉุย